สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนเพิ่มอีโมจิใน Facebook กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปในเว็บไซต์ Google ก่อนเลยนะคะ พิมพ์คำว่า kmm-th นะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดเข้าไปได้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์นะคะ เพิ่มรีวิว และบริการอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ ก็สามารถเลือกใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ และมีแอดมินคอยบริการ 24 ชั่วโมงด้วยเช่นกันนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่านนะคะ อย่าลืมติ๊กตรงนี้กันด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไว้แล้ว สามารถเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์หลักของเว็บไซต์ kmm-th แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแพลตฟอร์มนะคะ บริการก็มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ ก็เลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ วันนี้นะคะก็จะเลือกเป็นบริการของ Facebook นะคะ เพิ่มไลค์โพสต์อิโมจิตรงนี้แล้วกันนะคะ บริการตรงนี้นะคะ ขอเลือกเป็นรูปลักษณ์ตรงนี้แล้วกันนะคะ ก็มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกค่ะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ ก็คัดลอกมาเลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้ บริการนะคะ คัดลอกกันมาได้เลยนะคะ นำมาวางได้เลยค่ะ ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยทุกครั้งนะคะ ขั้นต่ำ50 กดไป 50 นะคะ ในราคา 6 บาทเองนะคะ กดส่งได้เลยค่ะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะคะ คือออเดอร์ของเพื่อนๆที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วนะคะ ก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเลขออเดอร์ของเพื่อนๆค่ะ หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ สามารถนำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินได้เลยนะคะ สถานะตอนนี้นะคะ ก็รอดำเนินการกันอยู่นะคะ ก็รอสักครู่หนึ่งนะคะ ก็ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็มีอยู่หลากหลายช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสแกน QR Code ทุกธนาคาร โอนเงินแนบสลิปทุกธนาคาร TrueMoney Wallet อั่งเปา Wallet Crypto Perfect Money นะคะ สามารถเติมเงินกันตรงนี้ได้เลยนะคะ บริการนะคะ บริการไปที่บริการกันนะคะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ทุกๆบริการเลยนะคะ ก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ ในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการเลยนะคะ สามารถเลือกดู รายละเอียดทางด้านดวงตาตรงนี้ได้เลยนะคะ และสร้างคำสั่งซื้อกันที่หน้านี้ได้เลยค่ะ ไปดูแนะนำเพื่อนนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็คัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้เพื่อนๆได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ 5% เลยนะคะ ตัวช่วยเหลือนะคะ หากเพื่อนท่านใดนะคะที่มีปัญหานะคะ เติมเงินไม่เข้านะคะ ยอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ ก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์ มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ หัวข้อเรื่องก็จะมีอยู่ หลายหัวข้อเรื่องนะคะ ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ มีคำร้องขอของคุณนะคะ ก็เลือกกันได้เช่นกันนะคะ ส่งตัวกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็กลับไปดูที่ หน้า ตอนนี้นะคะ ยอดอิโมจิรักก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจ ในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ